ข้าวทะลักออกอ่า ตอนช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยข้าวออกทุกอ่าทุกจังหวัดนะครับที่จะออกกันกลไกการตลาดตรงนั้นนะผมถามว่า
ครับ
นักวิชาการทำไมไม่มาออกมาดูแลชาวนาบ้าง
อืม
เมื่อก่อนๆเห็นไหมว่าชาวนาเนี่ยไม่พอใจขาดทุนกัน ที่ที่ถูกพ่อค้า นายทุนกดราคาเ
อืม
ครับ
พราะของทะลักออกมาเยอะใช่ไหม
อืมอืม
ทะลักออกมาเยอะเขาก็กดห้าพันหกพันเขาก็
ครับ อืม
ชาวนาก็เอาไปขาย
ครับ
เขา เขาก็กดลงอีกชาวนาก็ยังมาอีกเพราะอะไร
อืม อืมคือคือแสดงว่ากลไกเดิมเนี่ยก็คือทำให้บรรดาพ่อค้าเนี่ยสามารถที่มากดราคา ราคาขายของชาวนาถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่
อ๋อ อ๋ออ๋อพอตัดกลไกตรงนั้นออกไปก็ชาวนาก็ไม่ต้องไปผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านกลุ่มนี้แล้ว
นี่แหละครับ
ก็ไปที่โรงสีโดยตรง
ใช่
ครับ
ลงลงสีถ้าเขาซื้อว่าความชื้นเหมือนกับโครงการรับจำนำก็จะดีแต่นี่เขาไม่ได้ซื้อตามความชื้นเหมือนกับเหมาเข่งอ่ะทุกปีนะฮะ
อ่า อืม
อย่างที่อย่างที่นักวิชาการเสนอคุณจำรัสนะว่าเอาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่มีฐานะยากจนนั้นกำหนดว่าใครที่มีนาไม่เกินยี่สิบห้าไร่ก็จำนำได้เกินจากนั้นก็ไม่ต้องจำนำอย่างนี้รับได้ไหม
เขา
เพื่อจะได้ไม่ทำลายระบบ
อ่า ก็ผมผมผมก็ทุกวันนี้ชาวนารายย่อยจังจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยทำนาแล้วไม่เกิน
อุตสาหกรรมข้าวทั้งหมด
มีไม่กี่รายที่มีสี่สิบไร่ห้าสิบไร่นะฮะ
อืมอืม
ครับ
มีมีไม่กี่รายในหมู่บ้านผมนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดแค่ยี่สิบห้าไร่อย่างเงี้ยมันมันจะเป็นธรรมไหมจะจะจะได้ช่วยเหลือคนจนไม่นั้นคนรวยคนจนก็จะรับผลประโยชน์หมด
อย่างผมนี่ อ่ามันมันมันก็จะเป็นการดีเหมือนกันตรงนั้นนะฮะถ้ามีการกำหนดอ่ากำหนดโควต้าหรือไอ
ครับ ครับ
อ่าเหมือนกับไอ้ชาวนาที่เป็นนายทุนอ่าตรงนั้นผมก็ไม่ว่านะฮะเพราะผม
อืมก็ไปว่ากันในรายละเอียดนะ ครับ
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 ก็ทำนาไม่เยอะนะฮะผมทำนาไป
อืมอืมเอาละ เอาละ
ยี่สิบไร่นะฮะผมทำ
ครับครับเอาละคุณจำรัสก็ได้ได้ใจความนะฮะมองเห็นภาพในระดับที่ชัดเจนพอสมควรนะครับขอบคุณนะครับคุณจำรัสครับ
ไอ้เรื่อง ครับ ครับผมผมผมมองอย่างนี้ ผมเสริมอีกนิดนะฮะผมเสริมอีกนิดว่าเรื่องแชมป์นะฮะ
ครับ อ่า
อ่าเรื่องเรื่องความเป็นแชมป์ถ้าชาวนาอยู่ยากจนอยู่นะแชมป์ไม่ต้องการแล้วนะฮะพวกเราไม่ต้องการแชมป์
ครับ
ครับ
อ่ะเพราะชาวนาซื้อเพราะนายทุนพ่อค้าเนี่ยเขาซื้อข้าวเกษตรกรถูกไปขายถูกเลยได้แชมป์ไง
อืม
อ๋อ
อ่า
อืม
ครับครับ
ชาวนาต้องออก
อืมอ่า
อ่ะโอเคครับ
มาประท้วงปิดถนนกัน
คือแชมป์ไม่อยากจะได้หรอกแต่ขอให้ชาวนาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตสามารถที่ขายข้าวได้ราคาสูง
ครับผมครับผมถูก
อ่าเอาละ
อ่าขอบคุณ
ต้องอ่า
ขอบคุณคุณจำรัสครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่าก็เป็นมุมมองอีกด้านหนึ่งนะฮะ
ก็สองด้านนะนักวิชาการก็มองภาพรวมบอกว่านี่จะทำให้อุตสาหกรรมข้าวทั้งระบบ
อ่าสองด้าน อืม
มันจะพังพินาศลงเสียหายยับเยินนะครับ
ครับ
งบประมาณแผ่นดินก็ต้องใช้จ่ายมากอีกด้านหนึ่งเกษตรกรบอกว่า
อืม
แชมป์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่านี่จะทำให้เกษตรกรได้ลืมปาอ้าปากลืมตาอ้าปากได้นะครับนะเพราะว่าการรับจำนำข้าวได้สักสายมั้งฮะในการที่จะรับสายท่านผู้ชมก่อนที่จะพักกันในช่วงนี้นะฮะดูถึงจะมีสายเข้ามาคุณผู้ชมครับ
อืม ครับอ่าเอาละ ครับ อืม ครับ
ไปสายแรกเลยนะคุณหนานโอเลยนะ
อ่าคุณหนานโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่าน
คุณหนานโอครับ อ่า
ทำนาว่าคุณหนานโอที่บ้านเนี่ย
อ๋อผมทำไร่ครับ
ทำไร่นะ
ทำไร
ทำไร่อะไรฮะ
ทำไร่ข้าวโพดไร่ถั่วเลยครับ
ประกันได้ไหมปีนี้ได้ได้ได้จำนำไหมข้าวโพดอ่ะ
อืม
เออ
ไม่มีนโย
ไม่มีแล้วครับนี่แต่ทีนี้
ไม่ ไม่มีนโยบายนะ
เอ่อ ข้าวโพดราคาก็พอใช้ได้
ครับครับ
อืมถ้าเป็นไงมองมองไอ้โครงการจำนำที่บอกว่าถ้าไม่เลิกเนี่ยคุณดรโกรงบอกว่ารัฐบาลจะพังไปแน่
อืมคุณประจักษ์ลองคิดดูว่าจำนำสมมติคุณประจักษ์มีทองอยู่หนึ่งบาท
อืม
ครับ
เอ่อราคาจำนำเนี่ย ราคาทองเนี่ยราคาบาทละสองหมื่นห้าสมมตินะ
ครับ
อืม
อ่าคุณประจักษ์เอาไปลงจำนำปั๊บ ไอ้ โรงรับจำนำให้สามหมื่น
อืม
ครับ
อ่า
ครับจำนำเสร็จผมผมเพ่นเลยผมไม่กลับมาแล้ว
แล้วถามว่าคุณประจักษ์เอาทองไปจำนำแล้วคุณประจักษ์จะ
อืม ไม่ไม่ผมไม่กลับแล้ว
อ่าไปถอนไปถอนคืนไหม
ไม่ไม่เอาแล้วผมผมได้กำไร
กำไร
จะไป
เออ
เพียบเลย
ไปยืมของของคนอื่นเนี่ยไปเอาของญาติญาติโกโหติกามาจำนำด้วย
เออครับ
อืม
จะไปซื้อใหม่ให้
ขนาดผมว่ามันดูแล้วมัน ข้าวที่
อืม
ไอ้นาปังมาประมาณ
ครับ
สิบตันนะยังระบายไม่ได้เลย
อืม
อืมอืม
อ่าข้าวใหม่จ่อเข้ามาแล้ว
อืมอืมอืม
อ่า
ครับตอนนี้ก็แน่นในโกดังในโรงสี
แล้วก็เอาเงินธกสไปจำนำ
อืมอืมครับ
ครับ
เสร็จแล้วธกสเนี่ย
ครับ
เอ่อข้าวขายไม่ได้
อืม
ธกส ก็ไม่มีเงิน
ครับ
อ่าตอนนาปีน่ะ นาปีน่ะธกสก็ยังผมว่า ยังหมุนเงินไม่ทันเนี่ยของเก่ายังขายไม่ได้เลยครับ
ครับ
อืมก็ก็เอาสรุปก็คือว่าไม่ควรจะเดินหน้าต่อใช่ไหมโครงการนี้
อืม
ไม่ไม่ไม่ควรครับเพราะว่า
อ่าไม่ควรนะไม่ควร
ทำให้
อ่า
ตลาดมันปั่นป่วนตอนนี้ซื้อมาแปดร้อยเหรียญขาย
อ่าก็คือเป็นไปตามกลไกตลาดที่มันมีอยู่เดิม นะฮะ
ครับ
ครับขอบคุณครับคุณหนานโอครับขออภัยพอดีเดี๋ยวจะพักเบรกกันพอดีคุณจินจังก็มารออยู่นะขอคุณจินจังอีกสักสายหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะพักเบรกคุณจินจังครับสวัสดีครับ
อ่าครับขอบคุณครับ
คุณจินจังครับ
สวัสดีค่ะคุณประจักษ์คุณสมพร
อืมเป็นยังไงควรจะเดินหน้าต่อหรือหยุดได้แล้ว
ครับ ทำนาป่ะที่บ้านทำนาไหมคุณจินจัง
ทำนาทำนา
อ๋อทำนาแล้ว
นนทบุรีนะ
ทำนาบนหลังคน
อ๋อเอ๊ะรายได้ดีไหมทำนาบนหลังคน
<laughs> เก็บค่าเช่าก็แพงอ่ะดิ
รายได้ดีติด
ดีฮะ
อ๋อเหรอฮะ
เศรษฐีลำดับสี่สิบในนิตยสารฟอบ
อ๋อเหรอฮะอ๋อแต่ทำไมเวลานิตยสารนิตยสารฟอบเขาเขาอ้างชื่อเนี่ยทำไมไม่มีชื่อชินจังจะ
อ้าวเข้าเรื่อง เอา
มี
ใช้ชื่ออื่นนะ
มีสิ
แต่มีแต่ชินวัตร
ฮะ
เอาเข้าเรื่องเดินหน้าต่อ
อ่าเดินหน้าต่ออ่าเอาเหตุผลนะ
เอ่อทำไมต้องเดินหน้าต่อเราจะได้ชี้วัดได้เลยว่าเออรัฐบาลเขาจะ โชว์ผลงานที่แท้จริงออกมายังไง
อืม
ไอ้ส่วนเรื่องที่บอกว่าเอ่อทำให้กลไกการตลาดเพี้ยนน่ะนะ
อืม
สมาคมพ่อค้าผู้ส่งออกเขาก็สามารถที่จะหัวหรือเก็งกำไรทำให้เพี้ยนได้
อืม
อืม
มันไม่ใช่ข้ออ้าง
อืม
แต่ส่วนที่บอกว่า
คือไม่จำเป็นต้องมีโครงการนี้ก็เพี้ยนได้
ทุกอย่างมันเพี้ยนได้ก็บอกแล้วว่าเขาขึ้นนิตยสารฟอบ
อืม
และและทีเนี้ยที่ขึ้นนิตยสารทุกปีน่ะ ที่เขาชอบโอ้โหให้คำหวานหวานให้ความไอ้ ฝันกลางวันกับชาวบ้านโอ้โหประเทศไทยผลิตข้าว
อืม
โลกอันดับหนึ่งแต่แววตาขมขื่นของชาวนาชาวไร่เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่
อืม
ครับ
แล้ววันนี้ที่รัฐบาลออกนโยบายอันนี้ คือการค้าเสรีคุณคุณสมพรคุณประจักษ์
ครับ
การค้าเสรีน่ะในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร
อืม
เมื่อพืชผลการเกษตรและคนส่วนใหญ่ของประเทศ ลำบาก
อืม
อืม
รัฐต้องมาเป็นคนแทรกแซง
อืม
ไม่ให้รัฐแทรกแซงจะไปให้นายทุนแทรกแซงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
แล้วก็จะมีปัญหาทั่วประเทศที่เดี๋ยวยางบอกว่าเอาเราต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ตอนนี้มันเก้าสิบกว่าคุณณัฐวุฒิบอกว่านี่ก็กำลังขึ้นมาแล้วไข่ไก่ก็ออกมาบอกว่าขอบาทแปดสิบนะเดี๋ยวก็ข้าวโพดก็ออกมาเดี๋ยวมันสำปะหลังก็ออกมาแล้วมันจะใช้งบอีกกี่ล้านล้านถึงจะพอ
นายทุน ก็ที่บอกว่ามีปัญหาก็ต้องมีไว้แก้ไง
อืมปัญหามีไว้แก้
แต่ถามว่าแต่ละตัวถ้าเรามาพูดแต่กลไกตลาดเพราะไม่อย่างนั้นพอเปิดเสรีการค้านะ
ครับ อืม
ครับ
ถ้ารัฐไม่มีการช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ของประเทศที่เป็นเกษตรกร
อ่า
อืมอืม
ถามว่าเกษตรกรอยู่ได้ไงสินค้าประเทศจีนเข้ามาสินค้าต่างๆเข้ามาแต่
ครับ
อืม
ส่วนที่บอกว่าเออเกรดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ให้รัฐเขาได้ปรับปรุงหน่อยแล้วไม่ต้องไปคิดแทนว่าโอ้ยรัฐไม่มีที่ระบาย
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปคิดนะเขาคิดเองเขาทำเอง
เขาคิดเป็น
ไม่ต้องห่วงรัฐบาล
ครับ
เขาคิดเป็นแต่เราต้องบอกว่าเออจากที่รัฐต้องการทำให้เสมอภาคนะคุณคุณ
อ๋อโอเค
ครับ
ทำเสมอภาคตรงนี้ไม่ได้
อืม
เพราะว่าคำว่าเกษตรกรน่ะมันมี
ครับ
ครับ
เกษตรกรรายใหญ่ยังยังเสียเจริญเนี่ยเกษตรกรรายเล็กหรือเปล่า
อืม
อืม
ครับ
ยังเสียชัดดินเนี่ยเกษตรกรรายเล็กหรือเปล่าแต่กลับมาได้ความเสมอภาค
อืม
อืม
ตรงนี้ที่บอกว่าเออน่าจะไปปรับปรุงได้ไหม
ครับ
เอาเป็นว่าคุณจะช่วยเกษตรกรรายย่อยได้ไหมเกษตรคนไหนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ที่คุณชอบกินเกียรติน่ะนะ
อืม
คุณได้นิตยสารน่ะ
อืม
ไหนคุณบอกว่าจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตอนนี้คุณช่วยชาติได้ไหม
ครับ
อืมอืมอ่ะ
อืมเอาละ
ส่วนเรื่องกลไกตลาด คุณมีสายป่านที่ยาว
ครับ อืม
เรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องคุณภาพสินค้า
ครับ อืม
คุณสามารถทำได้
โอ
อืม
ทำไมคุณจะทำไม่ได้ถึงบอ
เคครับคุณจินจังฮะ
ครับ
กว่าวันนี้
ครับ
ครับ
หนึ่งปีแล้วเขาคิดตัวเลขมาแล้วและเขาก็คิดว่าเออการผันแปรตอนนี้ภัยพิบัติต่างๆเข้ามาเกษตรกรเขาก็ยังคิดตั้งตัวอะไรไม่ทันที่เคยทำได้สองปีครั้งหรือปีละครั้งตอนนี้น้ำท่วมข้าวบางเกรดก็ไม่ได้มีคุณภาพ
ไม่เยอะ ครับ อืม อืม ครับ
ถามว่าถ้ารัฐไม่แทรกแซงส่วนที่บอกว่าไข่อะไรพวกเนี้ยคุณอย่าลืมบางอันมันเป็นเกมการเมืองไข่ที่เอามาเทอาจจะเป็นไข่เน่า
ครับ อืม
อ๋อครับ
นม
อ่ะ
ครับ
เหมือนเหมือน
เอาละขอบคุณ
เอาละได้ภาพ
ที่นม
ครับคุณจินจังฮะ
ครับคุณจินจังครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นไม่ได้พักฮะขอบคุณครับคุณจิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเราจะเปิดสายกันต่อครับ
นจังครับ
Under my thumb, the girl
กลับมาแล้วจ้า
had me down. Under my thumb, the girl who once pushed me around. It's down to me.
อืมหอมจังเลยทำอะไรอยู่จ๊ะ
เดี๋ยวก็รู้
จ้า
Down to me, the change has come, she's under my thumb.
ซื้อมาเหรอ
หึทำเองจ้า
แล้วจะอร่อยเหรอ
ไม่เชื่อ ลองชิมดู
Had her day under my thumb, a girl.